Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย มาจิคลีนไวเปอร์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ นมดัชมิลซีเล็คเต็ด ยาอมแก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว รสสมุนไพร อมแก้ไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ
กลับมาที่รอบแจ็คพอตของ Hollywood Game Night Thailand นะครับในรอบแจ็คพอตนี้นะครับอีกสักครู่เราจะได้เห็นคุณสมายกระโดดนะครับดีใจกับเงิน 100,000 บาทที่เขาได้ไปแล้วนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดย Dutch Mill Selected นมโคแท้ 100% เกรดคัดสรรในเกมซุปตาเต็ม10วิธีการง่ายนิดเดียวครับนะฮะต้องขอบอกเลยนะครับว่าคุณต้องใบ้กันให้ดีๆไว้ซึ่งวันนี้ก่อนที่คุณจะไปผมอยากจะเพิ่มสิ่งดีๆให้กับชีวิตของคุณวันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆที่มีประโยชน์มามอบให้เอาจัสตินเอา gift set ออกมาจ้า จัสติน นี่เลยครับรับไปเลยนะครับ Dutch Mill Selected นมโคแท้ 100% เกรดคัดสรรคัดคุณภาพน้ำนมโคสดแสนอร่อยแคลเซียมสูงพร้อมสารอาหารอัดแน่นเต็มกล่องนะครับมีให้เลือกถึง3รสชาติด้วยกันรสจืดรสช็อกโกแลตเข้มข้น2เท่าและรสกาแฟเข้มข้นหอมอร่อยครับดื่มนมโคแท้ดื่ม Dutch Mill Selected อร่อยได้ทั้งครอบครัวแล้วพอลองแล้วจะติดใจนะจ๊ะชอบรสไหนนะครับก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าทั่วไปหรือจะสั่งออนไลน์ที่ Dutch Mill Delivery ก็ได้นะครับรับไปหมดนี่เลยครับ คุณรับไปแล้วนะเดี๋ยวผมให้คุณจัสตินเนี่ยนะครับเอาไปเก็บไว้ให้คุณก่อนจัสตินบีเวอร์ ขอบคุณมากนะครับผมเราต่อกันเลยนะฮะวิธีการเล่นมันจะมีชื่อขึ้นมาข้างหลังอาจจะมีชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลไม่รู้สองคนนี้เขาจะใบ้โดยที่ไม่พูดชื่อนี้นะฮะหนึ่งชื่อที่คุณตอบได้คุณได้ 2,000 บาทถ้าคุณทำได้10ชื่อเมื่อไหร่มันจะกลายเป็น 100,000 บาททันที ขอให้โชคดีนะครับสื่อสารกันแบบทีมนะครับขอต้อนรับสู่ซุปตาเต็ม10ไปเข้าที่ เชิญนั่งครับเชิญนั่ง พร้อม 100,000 บาทเอาไปได้หรือไม่พร้อมแล้ว เริ่ม
ขีดเส้นใต้เอาไว้
ร้องเพลงปาฏิหาริย์ร้องเพลงปาฏิหาริย์
กบทรงสิทธิ์
นี่ ยืนยันเป็นเพื่อนสนิทกับพี่นุ้ยดีเจนุ้ยอ่ะ แม่เป็นแม่เลย
แม่นุ้ย
แม่เป็นนักร้อง
ดึงดันเพลงดึงดันเพลงดึงดันอ่ะ
แม่ร้องดังๆ
แม่ตั๊กสิริพร
ฟาร์มโชคชัยอ่ะฟาร์มโชคชัยอ่ะ
แม่เคยเป็นนักข่าวมาก่อน
ข่าวนักข่าวมาก่อนไฮโซสวยงามสายแฟร์
คุณขวัญอะไรนะชื่ออะไรนะขวัญอะไรนะขวัญเพียงขวัญสู่ขวัญสู่ขวัญบุรกุล
นามสกุล
สู่ขวัญวรกุลได้ไป
บุรกุล
ร้องเพลงอ่ะ ร้องเพลง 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 30 ยังแจ๋วอะ
เพลงอะไรนะ
ข้ามครับข้ามข้ามข้าม
ได้ไหม
ข้ามไปแล้วครับผม
ที่เล่นนี่ว่าอะไรอ่ะแวมไพร์อ่ะที่เป็นแวมไพร์
แวมไพร์เอ็ดเวิร์ดคัลเลนใช่ไหม
ไม่ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิง
คริสเตนสจวต
ได้
D2B D2B มี
แดนดูทูบี
ตี้
แดนดูทูบีวรแดน
แดน
แดนวรเวท
แดนวรเวทได้
ผู้กำกับหนังผู้กำกับหนัง
ผู้กำกับหนัง ต้นไม้ชื่อต้นอะไร
ต้นสน
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้ามครับข้ามข้ามข้าม
ข้ามไปข้ามไป
ข้าม พูดจีนอ่ะไอตลกตลกนะตลกผู้ชายแก่แล้วชอบพูดจีนอ่ะ
แอนนาชวนชื่น
แอนนาชวนชื่นได้ครับเร็วเร็ว
ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงใส GTH
ดีใจด้วยนะที่เจอ ยังไง
หมดเวลา เฮ้ยสมัยผมบอกให้ว่าคุณเก่งมากแต่วันนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆครับแต่ละอันเชิญเชิญเชิญเข้ามาตรงกลางเวทีเลยฮะ
โอ้ย
ยากจัง
กบทรงสิทธิ์ได้ไปตั๊กสิริพรได้ไปสู่ขวัญบุญกุลได้ไปนะฮะยอดรักสลักใจโอ้คริสเตียนสจวตได้ไปแดนวรเวทได้ไปนนทรีนิมิบุตรครับผู้กำกับที่พูดถึงแอนนาชวนชื่นได้ไปนะครับได้ไปทั้งหมด6คนนะครับรับกลับบ้านไป 12,000 บาท เอาละเอาไปอุด credit card ก่อน บัตรเครดิตไปสัก 12,000 ก่อนก็สบายแล้วคราวนี้ก็ใช้ได้ใหม่แล้วนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับซุปตาทุกท่านขอบคุณครับขอบคุณมากคุณผู้ชมทางบ้านถ้าอยากสนุกแบบนี้มาร่วมสนุกกับพวกเราสมัครมาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับมาลุ้นเงินแสนกับเราสแกน QR Code กันไปสัปดาห์หน้าจะเป็นใครกันบ้างเรามีนัดมาปาร์ตี้กันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งหนึ่งนะฮะบอกเลยนะฮะว่าสมัครเข้ามาเดี๋ยวนี้2คือเดี๋ยวตลอดทั้งเดือน กุมภาพันธ์จะเกี่ยวข้องกับเพลงทั้งนั้นเดี๋ยวจะมีนักร้องวนวนวนมาเยอะแยะมากมายต้องติดตามกันเลยนะครับเราเจอกันนะครับอาทิตย์หน้านะครับ 6:20 น.ทางช่อง 3 กฎหมายเลข 33 กับ Hollywood Game Night Thailand
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพช่องปาก ซอลส์ ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ